สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมมี อ่ากล่องสุ่มไก่ตันนะครับ ทั้งหมด ห้า กล่องนะ ที่ผมจะ เอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ากล่องสุ่มไก่ตันตามหัวข้อนะ เดี๋ยวเขาเขียนว่าไก่ตัน หก หมัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ max level นะครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันมี <laughs> มันมีกล่องไก่ตันที่มันสามารถ ทำให้เป็น max level ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามาฟาร์มนะ อันนี้ผมฟาร์มตัว ไอ ดี ของผมตอนเนี้ย เลเวล ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะทุกคน ผมฟาร์มมาประมาณ สอง อาทิตย์เลยนะ ได้ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ ค่า ไอเทมที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีกล่องอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ได้มาจากกล่อง ตัวของ Winter นะครับ กล่องพรีเมียมนะ แล้วก็ ผมใช้กล่องคิสเน่เนี่ย ใช้แล้วรู้สึกว่ามันฟาร์มยาก มันต้องฟาร์มทีละตัวทุกคน มันฟาร์มยาก ผมก็เลย ไปกินผลใหม่นะ ผมกินผลมาหลายผลมากนะทุกคน ผมกินผล เริ่มจากผมกินผลไอซ์ก่อน ไปลองใช้ผลไอซ์นะครับ แล้วก็ ผมมากินผล ผลนี้ ผล Lightning นะครับ แล้วสุดท้ายคือผมมากิน ผมกินผมผล Eagle ด้วยนะครับ แล้วสุดท้าย ผมมากินผลสายฟ้า แล้วก็ผมคิดว่าผลสายฟ้าน่าจะฟาร์มง่ายกว่านะ ผมก็เลย เปลี่ยนมาใช้ผลสายฟ้า เพราะว่ามันสามารถวาร์ปไอ้ วาร์ปไปเกาะอื่นได้ด้วยนะ ผมก็เลยใช้ผลเนี้ยฟาร์มอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ เสียดายตรงที่ ผลคิสเน่เรามันหายไปเลย <laughs> แล้วเราก็ไม่มีผลคิสเน่ใช้นะ แต่ว่าตัวของ อ่า skin นะครับ skin ยังอยู่นะ เราอาจจะต้องหา skin ของคิสเน่มาใช้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราอยากจะกลับไปใช้คิสเน่นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นตัว ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ เลเวล ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ใกล้จะ เจ็ดร้อย ละ ใกล้จะใกล้จะได้เป็นโลกสอง พอถึง เจ็ดร้อย เนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าผมเล่นยังไงบ้างนะครับทุกคน คือลำบากอยู่นะ สำหรับ map ไอ้ Blox Fruits นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลังแล้วกัน ส่วนวันนี้ เราจะมาสุ่มไก่ตันกันทั้งหมด ห้า ไอ ดี นะครับ ทั้งหมด ห้า ไอ ดี เนี่ย เราจะมาดูว่ามันคืออะไรไก่ตันนะครับ แล้วมันดีไหมสำหรับไก่ตัน แล้วก็ ทั้งหมด ห้า ไอ ดี เนี่ย เดี๋ยวผมจะแจกน้องๆทุกคนเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ ว่าสนใจ ไอ ดี ไหน แล้วก็ถ้าคนสนใจเยอะผมอาจจะสุ่มให้น้องๆทุกคนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ไก่ตันทั้งหมด ห้า ไอ ดี โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นผมต้องออกจากเกมก่อนนะ แล้วก็ผมล็อกอินเอาไว้แล้วนะครับ เข้าไปเปลี่ยนรหัสแล้วก็ล็อกอินเอาไว้ รหัสปลอดภัยแน่นอน ไป อ่า อ๋อ ออก เอ้าอันนี้เป็นออกจากเกม <laughs> เอาใหม่ทุกคนถ้าไม่ออกจากเกมนะ ต้องลงชื่อออกนะครับ ลงชื่อออกเลย โอเคสำหรับรหัสไก่ตันรหัสที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ปั๊บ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  อันนี้เลย ปั๊บ Control C ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวนะผมก๊อปมาไม่ครบ โอเคนะครับแล้วก็รหัสผ่าน อ่า โอเค น่าจะไม่ผิดนะ ไอ้รหัสที่หนึ่งนะครับไก่ตันรหัสที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันแล้วกันนะครับว่ารหัสที่หนึ่ง จะได้อะไรดีๆไหมนะแล้วก็ดีไม่ดีผมไม่รู้นะอันนี้เพื่อนๆต้องมาดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับไป ไปเลยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว รหัสที่หนึ่ง บัม เฮ้ย <laughs> เพื่อนๆดู อันนี้คือรหัสที่หนึ่งนะครับ อ่าผมยังไม่ชัวร์นะว่าเขาดูเผ่าดูอะไรกันยังไง อันนี้คือที่บอกว่าเป็น mastery หกร้อย max คืออันนี้คือหกหมัดนะแล้วก็ เขาใช้ตัวสายฟ้า สายฟ้าผมไม่แน่ใจว่า ไอ้คำว่าปลุกตื่นมันคือยังไงผมไม่แน่ใจว่ามันปลุกตื่นหรือยังนะครับเนี่ย อันนี้คือ skill skill เป็นผลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับเลเวลหกร้อยอันนี้ตรงปกนะครับเลเวลหกร้อยตาม ตามที่ ตัวหน้าปกเขาขึ้นเอาไว้แล้วก็ หกหมัดอันนี้คือตรงละเดี๋ยวไปลุ้นว่าของที่เราจะได้ มีอะไรนะครับของที่เราจะได้ อันนี้คือ stat ที่อัพเอาไว้นะครับโอ้โห melee defense แต่ Blox Fruits น้อยนะครับ refund ได้สามครั้งอยู่นะ ใครจะได้ไปก็เอาไป refund เลือกเองนะครับแล้วก็ item item มี มีประมาณนี้นะทุกคน item treasure เฮ้ย ไม่มีผลให้เลยเหรอ แต่จริงๆควรที่จะมีผลให้หน่อยนะเดี๋ยวนะ ผมว่าเดี๋ยวผมขยับนี่ผมน่าจะบังครับผมเอาผมผมเอาไว้ข้างบนดีกว่าผมไว้ข้างบนนะ เฮ้ย ไม่มีผลให้เหรอทุกคนตอนนี้เห็นนะเลเวลตัน max นะครับ item อ่ะไม่เป็นไรก็ตามนี้แล้วกันนะครับไก่ตัน ไอ ดี แรก อันนี้คืออะไรเนี่ยวาดรอปนะครับอันนี้คือ stat start คืออะไรผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะครับแล้วก็ตัวของบิว บิวเป็น human นะครับ วี สาม นะครับอันนี้ประมาณนี้เลย โอเคทุกคนอันนี้คือไก่ตัน ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ <laughs> ผมงงตรงที่เขาเล่นยังไงเนี่ยไม่มีของให้เลยเหรอไม่มี ไม่มีผลให้สักผลเลยเหรอโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมสุ่มผลให้ผลหนึ่งแล้วกันนะผมสุ่มผลให้ผลหนึ่งอ่ะดูว่า ดวงเราจะมาหรือเปล่านะ อ่ะ อ่ะ random fruit อ่ะผลหนึ่ง สี่แสนไป ขอดีๆให้สักผลด้วยกันสำหรับ ไอ ดี นี้นะขอเป็นแบบสีแดงๆ โอเค ได้ฟอลคอนนะครับอ่ะอันนี้เอาเก็บไว้แล้วกันนะครับ อ่ะเอามา เก็บไว้เก็บไว้อย่าไปกินนะครับสโต โอเคสำหรับ ไอ ดี ที่หนึ่งนะก็เป็น ไอ ดี ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะแต่มันไม่มีผลน่ะนะโอเคเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สองแล้วกันนะครับ ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี ที่สองนะครับ leave ก่อน แล้วเราก็ log out นะครับ บอกว่าเพื่อนๆไม่น่าจะเข้าได้นะถ้าไม่มีรหัสนะตอนนี้ผมมีรหัสอยู่คนเดียวนะก็เลยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาถ้าจะเห็นในส่วนของ user นะครับ โอเค อ่า อ่ะ อันนี้แล้วกันนะครับ ไอ ดี ที่สอง อึ๊บ copy นะครับลงชื่อเขาใช้เลย B โอเคอันนี้นะครับรหัสนี้นะ ให้เพื่อนดู แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าจะมีใคร เข้ามาได้ไหมนะเห็นแค่ user ผมไม่ได้ให้เห็น pass นะครับ โอเครหัสที่สองทุกคนไก่ตันหกหมัดเลเวลเต็มนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป มาแล้ว เป็น Pirate โอเค อันนี้อยู่เมืองไหนทุกคน ไม่คุ้นนะเมืองนี้ไม่คุ้น โอเค ก็อุ้ย มีเงินเยอะนะทุกคน ยี่สิบสี่ เอ็ม เลยนะ ตอนนี้แสนสามนี่คือไอ้สีม่วงๆคืออะไรผมสงสัยนะที่สีม่วงมันไปทำอะไรได้นะครับ level max นะ อันนี้คือตรงปกนะครับทุกคน level max แล้วก็อันนี้คือหกหมัดนะครับ โอเค อันนี้คือตรงปกแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกัน <laughs> ว่าว่าของจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ item ก่อนเลย อันนี้น่าจะมีเหมือนกันนะ ตัวเคียวเหมือนกัน แต่ข้างในผมไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดี เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เสียงมาจากไหน ทุกคน เสียงอะไรมาจากไหนตกใจ <laughs> อ่ะ แล้วก็มาดูที่สมบัติ อ่า ไอ ดี นี้เหรอ มี Creation นะครับ Phoenix Spider แล้วก็ Spin มีผลอยู่สี่ผล อันนี้ของ อันนี้คือไอเทมนะครับ แล้วก็เป็นเผ่า Angel นะครับ วี สาม นะ อันอื่นเพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เออเดี๋ยวเรามาดูผลที่ใส่ตอนนี้ก่อน อันนี้เป็นผลพระนะครับ ผลพระ เอ่อผมไม่ชัวร์ว่าเป็นพระที่ปลุกตื่นมาหรือยังนะครับ ว่าปลุกตื่น เราลองกดใช้ skill ดูแล้วกันนะครับ skill Z เฮ้ย ตัวใหญ่ขึ้นเหรอ นะผมไม่เคยใช้ผลนี้เลย แล้วก็ skill X เฮ้ย สวยอยู่นะ สีสันเหมือนอลังการมาก skill C เฮ้ย กระโดดกระทุ่มนะครับ อ่า เดี๋ยวทำไมมันมีแค่สี่ ทำไมมีแค่สี่ skill เองเหรอ นะครับ โอเค อันนี้เป็นไก่ตัน ไอ ดี ที่สองนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มไม่คุ้มหรือว่าดีไม่ดีนะ เพื่อนๆลองดูเองแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปใครสนใจ ไอ ดี ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแจกทั้งหมดเลยนะครับ ห้า ไอ ดี นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ที่สามกันทุกคน ไป ไอ ดี ที่สามนะครับ อ่า ล็อกเอาท์ก่อน ล็อกเอาท์ก่อนนะครับ อ่า ล็อกเอาท์ก่อน ทำไมล็อกเอาท์ไม่ได้ ปึ๊บ เอ้า เดี๋ยวนะ ล็อกเอาท์ไม่ได้เหรอ อ่า ล็อกเอาท์ โอเค ต่อไปรหัสที่สามนะครับ
นะ แบบนี้
ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ ช้านิดนึง อ่ารหัสที่สาม โทน C กันนะครับ โอเค ไป มาแล้ว รหัสที่สามทุกคนไป เอ้า เดี๋ยวนะ ผมจะออกมาทำไมเนี่ย <laughs> ผมต้องเข้าตรงนี้ อันนี้ถือว่ายังมือใหม่นะ ผมมือใหม่ ผมยังไม่ ไม่ชินเท่าไหร่นะ โอเค ไป อันนี้เราเกิดอยู่เมืองไหนทุกคน ไอ้เมืองคุ้นๆนะ น่าจะเป็นเมืองที่เราไปสุ่มได้ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปสุ่ม โอเค ดูดูว่าตรงปกไหม หกหมัดไหม หกหมัดนะครับ โอเค แล้วก็ level max อุ้ย สี่สิบหก เอ็ม เลยเหรอ มีเงินไอ้นี่ เงินม่วงก็เยอะ อันนี้ เอ็ม เยอะนะครับทุกคน เราไปดูที่ item แล้วกัน เราโฟกัสที่ item นะ มา item เหมือนเหมือนกันนะ ตัว backpack ทุกคน ส่วน ผล ไปดูผล ปั๊บ อันเอ้ย อันนี้ผลดีอยู่นะ มีผลแมมมอสให้ มีผลซาว ผลเควก แล้วก็ผลพระนะครับ อันนี้ผมผมว่าดีอยู่นะ ผมว่าสำหรับคนที่ได้ไอนี้ ไอดีนี้ไปนะ แล้วก็ เผ่า Human วี สาม นะครับ โอเค เดี๋ยวนะพระ ตื่นหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย มันต่างกันนะทุกคน ไอ ดี ที่แล้วเนี่ยผลพระเหมือนกันแต่ว่า skill มีแค่สี่นะ แต่ ไอ ดี นี้ผล พระแต่ว่า skill มีห้านะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนคือที่มันดีกว่านะทุกคน ใครรู้ก็ <laughs> คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน skill เมื่อกี้เหมือนผมใช้ไปสี่แต่รอบนี้ใช้ไปห้านะครับ แต่ว่าตัวของ item เนี่ยผมมองว่ามันโอเคอยู่นะ ที่เขาให้มาเป็นส่วนของอ่าผลนะ ใครได้ดีนี้ไปก็ผมว่าโอเคอะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันตื่นหรือไม่ตื่นนะครับทุกคน โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกให้น้องๆทุกคนนะครับ ไป ไอ ดี ที่สี่ทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลา ออกเลย ล็อกเอาท์นะครับ เอา ลงชื่อเข้าใช้ ปึ๊บ ไป น่าจะถูกนะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกดออกทำไมเนี่ย รหัสที่สี่ไป มาแล้ว อันนี้เกิดที่เมืองไหนเอ่ย เฮ้ย กระต่ายเหรอ <laughs> อันนี้เปลี่ยนมาใช้ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตรงปกไหมนะครับ เลี้ยวแม็ก แล้วก็มีหกหมัดนะครับ ผลที่ใช้เป็นผลแสงผลแสงนะครับ อันนี้ ตัวนี้ทำไมมันร้อยสิบเอ็ดเอง mastery ร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ ไปดูที่ของแล้วกันนะครับ ข้างในว่าให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เมนู item item ที่ผมดูมันเหมือนเหมือนกันเลย เหมือนกันนะครับ กล่องเออมีผลสปิริตนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีผมไม่เคยใช้ แต่มีผลที่เป็นสีแดงอยู่อันนึง นะครับ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ ถ้าใคร ได้ไปนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคน อันนี้ของนะครับ สตาร์บิวบิวเป็นแรบบิท วี สาม แรบบิทคืออะไรกระต่ายเหรอทุกคน มันมี เผ่ากระต่ายด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ วี สาม นะครับ ผลแสง ก็ โอเคอยู่นะทุกคน ใครได้ไป ไอ ดี นี้ก็ถือว่าเอาไปเริ่มเล่นได้อยู่นะ ดีกว่าที่ผมมานั่งปั้นใหม่นะทุกคน <laughs> โอเค ต่อไปรหัสสุดท้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาทุกคน ไป
อะไรไม่เข้า
ปั๊บ ล็อกเอาท์นะครับ โอเค
ลองเดินมาดิ
แล้วก็เดี๋ยวนะ รหัสสุดท้าย
เราจะหนี
อ่ะลงชื่อเขาใช้
เปียก เปียก เปียกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวนะปั๊บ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  รหัสสุดท้ายนะครับทุกคน อ่ะ อ่ะโอเค อันนี้ผมจำรหัสได้นะ ผมเพิ่งไปเปลี่ยนนะเมื่อคืนนะครับ ก่อนที่จะมาส่งให้เพื่อนดู โอเค มา รหัสสุดท้าย ไป โอเคมาแล้วผมไปดูอันอื่นเมื่อกี้มา โอเคสำหรับตัวนี้ มาสไตล์เดียวกันเลยนะคนนี้เป็นผล ผลแสงหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเรามาโฟกัสที่ตรงปกไหมนะครับ Max Level หกหมัดอันนี้ตรงปกนะเดี๋ยวไปลุ้นว่าของที่ได้ข้างใน จะมีอะไรบ้างสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี ที่ห้า ไอ ดี สุดท้ายไป ผลไม่มีผลแดงนะทุกคนผลเยอะอยู่แต่ไม่มีผลแดงนะครับโอเคนะ มีเคชั่นเลิฟซาวสไปเดอร์ แล้วก็เป็น Human วี สาม เหมือน ไอ ดี ที่แล้วนะครับ โอเค ก็ตรงปกอยู่นะทุกคนตรงปกนะอันนี้คือ ที่เหลือคือมันเป็นเรื่องของการสุ่มเนาะส่วนเรื่องปลุกตื่นหรืออะไรยังไงผมไม่รู้นะไหนคือปลุกตื่นนะครับ ไอ ดี ไหนดีไม่ดีเพื่อนๆคนที่รู้ก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ทั้งห้า ไอ ดี เราจะสุ่มแจกทั้งหมดนะครับทุกคน แล้วก็ ตอนนี้ที่ผมวางแผนเอาไว้นะ อันนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆใหญ่ๆถ้ายอดซับผมถึงตอนนี้ผมมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะถ้าถึง สองพัน ซับผมจะสุ่ม ในส่วนของผลมังกรถาวรให้เพื่อนๆทุกคน นะครับอาจจะเป็นหนึ่งผลหรือสองผลเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกันอีกครั้งหนึ่งทุกคน นะครับถ้ายอดซับถึงพันถึง สองพัน นะถึง สองพัน นะครับทุกคนโอเคก็ น่าจะประมาณนี้สำหรับ คลิปนี้นะครับใครอยากจะได้ ไอ ดี ไหน ใครอยากจะได้ ไอ ดี เริ่มต้นไปใช้ก็ มาคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคนสนใจเยอะไหมนะครับผมจะแจกให้ น้องๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ก็มาอัปเดตตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ว่าเลเวลเท่าไหร่แล้วก็เราใช้ผลอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็มาสุ่ม ไก่ตันทั้งหมดห้า ไอ ดี เพื่อแจกให้
แต่งตัวสิ
น้องๆทุกคนนะครับวันนี้ก็
มันจะเจ็ดโมงแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย